วิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าสาเหตุนะที่เขาเงียบหายไปนะ คนที่คุณรอคอย คนที่คุณเอะใจเนาะว่าทำไมเขาถึง เงียบหายไปเนาะ สาเหตุที่เขาเงียบหายไป ต้องบอกว่ามีพลังงานนะของคนที่เหมือนเขาอยู่ในช่วงสับสนวุ่นวายใจ นะคะ สับสนวุ่นวายใจ ก็เลยเหมือนพยายาม ปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เนาะ มันอาจจะมีความรู้สึกมีสัญญาณเตือนบางอย่างขึ้นมาในอารมณ์ความรู้สึกในใจของเขาอะค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้คนคนนี้ เขาอาจจะรู้สึกแบบ ไม่รู้จะเอายังไงต่อเนาะ แล้วก็เลยเหมือนบล็อก นะปิดกั้นความรู้สึกอารมณ์ของตัวเอง นะคะ ทีเนี้ยแล้วก็มันเหมือนเป็นพลังงานที่แบบ คือหน้าไพ่ที่ขึ้นมามันมีพลังงานของคนที่ดูเหมือน อ่อนไหวอะค่ะนะอ่อนไหว รู้สึกผูกพันอะรู้สึกผูกพัน นะคะ รู้สึกว่าแบบ ติดนะรู้สึกติดรู้สึกแบบ อยากโอบกอดนะคะอยากใช้เวลา ร่วมกันอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง แล้วก็มีพลังงานของการเหมือนสืบส่องซึ่งมองว่าการเงียบไปของคนคนนี้นะคะ เหมือนกับเขาน่าจะรู้สึก ดีกับคุณนะแต่ เหมือนไม่ยอมรับหรือเปล่า นะคะอาจจะไม่ยอมรับ ความรู้สึกนี้พยายามแบบว่าหลีกหนีหลีกเลี่ยง นะแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นพลังงานที่เหมือนติดแล้วอะ รู้สึกดีรู้สึกผูกพันรู้สึกอยากใช้เวลาด้วยนะคะพลังงานที่อ่อนไหวอ่อนโยนอะนะ แล้วก็เหมือน คือ ซึ่งมองว่าเขาสืบส่องนะคะแล้วก็อาจจะแบบตามดูนะตามดูตามติดนะคะ แล้วก็เหมือนยังยึดถือเป็นพลังงานของคนที่เหมือนยังยึดถือบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ในใจยังยึดติดยังโอบกอดยังอยากรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ พลังงานของคนที่อาจจะมีความปรารถนาหรือมีความหวังในเรื่องของการได้ใช้เวลานะคะ กับสิ่งที่สนุกตื่นเต้น อยากมีช่วงเวลาที่ดี อยากใช้เวลานะคะ ไปกับการผ่อนคลาย ไปกับสิ่งที่รู้สึกตื่นเต้นดีใจสนุกสนาน ทีนี้เราไปดูเพิ่มเติมซิว่าสาเหตุนะคะ ที่คนคนนี้ คนที่คุณรู้สึกเอะใจหรือนึกขึ้นมาว่าทำไมเขาถึงเงียบไปนะคะ ทำไมเขาถึงเงียบไป พลังงานเนาะ มีพลังงานที่หนักแน่นนะคะ คนคนนี้ คือเหมือนเป็นพลังงานที่ อาจจะนิ่งเพื่อไป คิดนะคะ เป็นพลังงานของความนิ่งอะ อาจจะด้วยบุคลิกเขาเป็นอย่างนี้ นิสัยเป็นอย่างนี้ เป็นคนนิ่งๆ อาจจะไม่ค่อยได้ชอบสื่อสารอยู่แล้วด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ หนักแน่นพอสมควร หนักแน่นกับความคิดความเชื่อเหตุผลอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่มีความหนักแน่น แล้วก็คุณจะเห็นถึงคนที่เหมือน เขาอาจจะรู้สึกเสียใจอะไรหรือเปล่า เสียใจน้อยใจผิดหวังบางอย่างนะคะ กับความรักความรู้สึก ได้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณหรือเปล่า หรือตัวเขาเองอะนะคะ ซึ่งเหมือนมันมีพลังงานของคนที่ หันหลังให้กับความรู้สึกหรือพยายามที่จะหันหลัง พยายามที่จะแบบ ไม่สนใจหรือว่า ปลีกตัวออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมีพลังงานของความเซนซิทีฟและอ่อนไหวมากๆ ซึ่งมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะหายไปเพื่อไปเยียวยาใจตัวเอง อาจจะมีพลังงานหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจน้อยใจนะคะ เหมือน เป็นขั้วอารมณ์ที่โดดเด่นนะ เป็นช่วงอารมณ์ที่อาจจะแบบอ่อนไหวมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนพยายามแบบเขาเรียกว่าต่อต้านกับเหตุผลน่ะ ทั้งหัวใจและสมองเหตุผลความรู้สึกอะที่มันอาจจะเป็นช่วงที่เขาแบบ พยายามเอามันมาข่มกันน่ะนะคะ เนาะแต่อย่างไรซะเนาะก็เป็นช่วงที่เซนซิทีฟอะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเป็นช่วงที่เซนซิทีฟของคนคนนี้ แต่ยังไงนะมองว่าเขาก็ยังโอบกอดนะถึงแม้เขาจะหันหลังหรือเงียบหายไปอาจจะด้วยความรู้สึกน้อยใจบางอย่างแต่เขาก็ยังเหมือน วางความรู้สึกไว้นะตรงนั้นแล้วก็เหมือนยังไม่ได้ตัดซะทีเดียวนะคะยังมีการโอบกอดอยู่ยังหวังแหละยังรอคอยแต่อาจจะดูจังหวะเวลาเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย อาจจะขอปลีกตัวไปทำใจหรือว่าไปคิดไปพิจารณานะคะหรือไปหาสิ่งที่จะเยียวยาอะไรแบบเนี้ยให้กับตัวเองได้ นะคะ เหมือนเป็นช่วงที่อาจจะแบบไปเพื่อหายไปใจเย็นก็ได้นะ ไปใจเย็นไปสงบสติอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำให้ตัวเองผ่อนคลายมากขึ้น เพราะดูแล้วเขาน่าจะมีพลังงานหรือว่าอารมณ์ที่ ค่อนข้างจะโกรธหรือขุ่นมัวหรือว่าดาวเสียใจอะไรก็ตามมาที่มันค่อนข้างติดลบนะคะ แล้วก็หายไปเพื่อเยียวยา นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะว่า สาเหตุใด มองว่าในบางคนนะเขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีห่วงอยู่ได้นะคะ มีครอบครัวมีห่วงมีสิ่งที่เขาต้องไปดูแลหรือมีภาระบางอย่างนะคะ มีภาระบางอย่างแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ เขาเหมือนพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเองนะคะได้ เลยทำให้เขาอาจจะแบบเงียบหายไปได้นะคะ หักห้ามใจพยายามหยุดพยายามที่จะแบบเหมือนข่มใจนะคะข่มใจตัวเอง นะคะ แล้วก็ มันอาจจะมีบางสิ่งนะที่เขาต้องแบ่งเวลาได้ค่ะ เขาอาจจะต้องแบ่งเวลาหรือมีบางเรื่องที่เหมือน มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญหรือเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะแบบ ละเลยได้ เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะต้องจัดสรรปันส่วนเวลาของตัวเองได้นะคะ ในช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของตัวเองเพื่อสมดุลมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยุติธรรมมากที่สุด เพราะนั้นเขาอาจจะเนี่ยค่ะกำลังแบบไปคุ้นคิดด้วยก็ได้ หรือนี่เป็นวิถีของเขาอะค่ะ ที่ว่า เขาอาจจะต้อง ไปจัดสรรเวลา อาจจะไปคิดก่อนก็ได้ว่าจะจัดสรรยังไง หรือเขากำลังทำอยู่คือการจัดสรรเวลานั่นเอง แล้วก็พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนคนนี้ค่ะ เขาดูมีความเสียใจและเจ็บปวดน้อยใจมี ความรู้สึกที่อาจจะแบบเกี่ยวข้องกับความรู้สึกอะนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ความสัมพันธ์ การถูกทำร้ายใจ การหายไปเพื่อเยียวยาตัวเองนะคะ การหายไปเพื่อไปทำใจให้ดีขึ้น ไปสงบสติอารมณ์ นะคะ คือมองว่าคนคนนี้เขาเงียบหายไปเพื่อไปสงบสติอารมณ์จริงๆแหละ หายไปเพื่อไปแบบเหมือน เพื่อไป ทำสมาธิก็ได้ค่ะ หรือว่าไปทำอะไรก็ได้อะที่มันทำให้เขา ใจเย็นมากขึ้นน่ะ หรือว่า เขารู้สึกเบามากขึ้นนะคะ มันอาจจะด้วยอารมณ์อะ เพราะไพ่ที่เปิดมาดูเป็น เขาเรียกว่ามันมีขั้วอารมณ์ที่ค่อนข้างอ่อนไหวและเซนซิทีฟสูงนะ เพราะนั้น คนคนนี้ค่ะ แล้วในขณะเดียวกัน คืออาจจะด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่มากพอหรือเป็นคนที่ก็มีเหตุผลมากพอนะคะ หรือใช้สมองมากกว่าหัวใจมากกว่าความรู้สึก ก็เลยทำให้คนคนนี้เขาเลือกที่จะเงียบแทน แล้วก็ไปทำให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายและใจเย็นมากที่สุดนะคะ พยายามเหมือนเป็นพลังงานของความเย็น ซึ่งเชื่อว่าเขาพยายามไปทำให้ตัวเองอะใจเย็นนะคะ หรือไปอยู่กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนมองสิ่งต่างๆ ให้มันแบบจากความรู้สึกนะที่มันหนักหน่วง เขาไปทำให้มันดูเบาลงอะค่ะเนาะประมาณนี้ค่ะ